อ่ะค่ะพี่แอนค่ะ ต้องถามเลยค่ะ พี่แอนมี trick อะไรทำไมแบบ ทุกคนต้องทักว่าเด็กตลอดกาลเด็กตลอดเวลา
จริงค่ะพี่ก็กลัวเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยตอนเด็กอะค่ะเราเป็นคนจริงจังซีเรียสอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนมันโตมาตั้งแต่เด็กอะแล้วพอมันรู้สึกว่ามันถึงจุดหนึ่งของวัยที่เราแบบพอเรา50 up ไปแล้วเราทำอะไรเรารู้สึกว่าเราทำอะไรก็ได้ที่แบบเป็นตัวของตัวเองคือจริงๆอะ ถ้าตามบุคลิกจริงๆถ้าคนที่รู้จักแอนจริงๆอะจะรู้ว่าแอนเป็นคนที่แบบว่า จะเป็นแบบโกโก้รั่วๆหน่อย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อาจจะด้วยความที่ว่าชีวิตมันแบบ มันเป็นคนชีวิตมันซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเรารู้สึกว่าเราถึงจุดที่เราแบบ ในวัยที่เราสบายๆแล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นของตัวเองแล้วทำไมมันจะต้องแบบจะต้องเครียดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันบางทีเราเจอกันอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นจะต้องถามแบบหรือคุยแต่เรื่องที่มัน stress แบบว่าเราคุยอะไรที่มันสบายๆสนุกสนุกบ้างเพราะว่าในชีวิตประจำวันของเราทุกคนมีภาระมีหน้าที่มีความรับผิดชอบอะไรของตัวเองที่จะต้องทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แอนเคยเจอไหมคะ แบบไปในกองปุ๊บทายกันว่าพี่แอนอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีเจอไหมคะ
ก็ไม่มีส่วนมากจะเป็นดาราแบบนักแสดงแบบรุ่นใหม่ที่บางทีเขาอะไม่ทันเรา
อ่า
มันจะมีช่วงหนึ่งที่แอนแบบว่าหยุดทำงานไปอะไรเงี้ยใช่ไหมคะมันก็จะช่วงนั้นก็จะเป็น gap ช่องว่างที่บางทีแบบบางคนที่เป็น gen นั้นจะแบบจำเราไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้า
อ่ะ
gen แบบว่า30 up หรือเงี้ยก็จะจำได้อะไรเงี้ย
ค่ะพี่แอนมี trick เติมความสดใสให้กับตัวเองยังไงบ้างคะเพราะว่าถ้าเกิดแบบมองย้อนมาไงทุกคนก็จะมองว่าไม่ถึง50อะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆในเรื่องของความสดใสหรือว่าในความแบบว่า <laughs> ขี้เล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแอนมีความรู้สึกว่าแอนอะอะไรที่เราอยากได้รับอะเราก็ต้องให้ก่อนเงี้ยค่ะดังนั้นถ้าเราให้ความสุขให้ความแบบ ให้ความเป็นมิตรให้ความจริงใจอะไรอย่างเงี้ยให้รอยยิ้มอย่างเงี้ย คนก็จะให้เรากลับ
พี่แอนกดดันไหมคะเพราะว่าพอไปถามบางคนเนี่ยเขาบอกว่ากดดันฉันจะไม่ยอมแก่เด็ดขาดกับคำว่าหน้าเด็กตลอดกาล
อ๋อไม่อะไม่กดดันอย่างบางคนแบบ <laughs> คือแอนมีความรู้สึกว่าอย่างวันนี้แอนมาบวงสรวงใช่ไหมแล้วหนึ่งคือแบบแอนก็มีเหตุผลให้กับตัวเองก็คือหนึ่งก็เราก็ต้องใส่เสื้อกองเขาไม่ได้ fix มาว่าจะต้องแต่งตัวตาม character ตามอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่กางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยนี่ผมถ้าเราจะปล่อยมามันก็ไหนจะลมไหนจะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็เลยแบบว่าทำก็เลยเก็บผมเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นเลยนะไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบเป็นอย่างนี้จะต้องแต่งตัวเด็กหรือจะต้องอะไรไม่เลยแอนเป็นคนทำตามเงื่อนไขของกฎกติกาของสังคมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้มันไม่ได้ fix อะไรแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะไปต่ออีกงานนึงถ้าเราเปลี่ยนเครื่องทรงนี้ผมอันนี้เราแกะโบออกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปอีกงานนึงได้
อ่า สนุกกับการแต่งตัวไหมคะ
สนุกกับการใช้ชีวิตมากกว่าค่ะแอนรู้สึกว่าบางทีชีวิตมันท้าทายชีวิตมันต้องสู้หรือว่ามันจะต้องมีเรื่องกดดันหรือมีเรื่องความเครียดหรือปัญหาที่จะต้องการแก้ไขอะไรเงี้ยแต่เราทำทุกวันให้มันดีแล้วก็ไม่ต้องไปย้ำคิดย้ำทำในเรื่องที่มันอดีตที่มันผ่านมาแล้วหรือว่าสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงอะไรเงี้ยค่ะให้เราทำอยู่กับงานที่เราทำอยู่ทุกวันอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราอะแอนมองว่าอันเนี้ยมันเป็นการใช้ชีวิตในการทำงาน
ค่ะ
ที่มีความสุข
เคล็ดลับค่ะพี่แอนที่บอกว่าเอ๊ะทำไงที่ให้ฉันแบบดูดีตลอดเวลาเพราะบางคนบอกว่าอ่ะเดี๋ยวถ้าแกอาจจะต้องแบบมีพึ่งหมอพึ่งอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่แอนมียังไงบ้าง
โอ้ก็มีค่ะก็มีบางคนก็ฉีดโบท็อกซ์ฉีดอะไรเงี้ยแอนก็ฉีดบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ถึงกับว่าโอ้โหจะต้องเสพติด ขนาดที่ว่าหน้าขยับเขยื้อนไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เอาที่มันเหมาะสมกับเราทุกคนบางคนรับยาไม่เหมือนกันเนาะบางคนอาจจะต้องรับมากหน่อยอะไรเงี้ยแต่บางคนอาจจะรับแค่นิดเดียวโอเคเราดีดแล้วเรา happy <laughs> เรามีความสุขเรานอนหลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับคำว่าหน้าเด็กตลอดกาลหรือว่าดูดีตลอดอะไรอย่างเงี้ยพี่แอนรู้สึกยังไงบ้าง
ก็มีความสุขนะคะก็ขอบคุณแต่ว่าทุกอย่างมันก็ไม่ได้สวยทุกวันหรอกทุกวันหรอกค่ะเราก็ทำเหมือนแบบเราก็สวยตามวัยของเราในวัยนี้ที่แบบอาจจะ เราดูอ่อนกว่าเยาว์หน่อยเงี้ยเราก็ happy แล้วค่ะ
ค่ะอีกหนึ่งอย่างค่ะพี่แอนไม่ถามไม่ได้เลย
ค่ะ
ทำยังไงให้แฟนคลับแบบอยู่เหนียวแน่นมาก
โอ้โห ก็จริงๆก็รักกันนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเพราะว่าแต่ละคนเงี้ยเราก็จะเจออุ้ยหันหน้าหลบกันหมดเลยอะค่ะทุกคนหนีงานมา <laughs> หนีงานหนีเรียน <laughs> ไม่จริงไม่จริงไม่จริงมันเป็นความจริงที่เราพูดไม่ได้ <laughs> ก็คือแบบว่าก็ขอบคุณนะคะจริงๆแล้วต้องบอกว่าน้องๆทุกคนเป็นพลังเป็นกำลังใจให้แอนที่จะแบบว่าเรารู้สึกว่า เรามีกำลังใจในการทำงานแล้วเราอยากแสดงอยากเปลี่ยนบทบาทอะไรเงี้ยค่ะถึงแม้ว่าเราจะเป็นแบบ ไม่ได้เป็นนางเอกแล้วเราเล่นเป็นแม่เราเล่นเป็นอะไรเงี้ยแต่เราทำหน้าที่ในบทบาทนั้นเป็นตัวหนึ่ง ในของเรื่องให้เรื่องมันสนุกมีความสุขแล้วถ้าเกิดว่าละครประสบความสำเร็จหรือหนังประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยค่ะเราก็มันก็เป็นกำลังใจให้เราเป็นพอร์ตในงานของเราด้วยค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่แค่รุ่นเก่าหรือรุ่นแบบเราๆแต่คือยังมีรุ่นใหม่รุ่นเด็กรุ่นหนูอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เป็น energy ที่ดีมากเลยนะคะเป็น energy ที่ดีมากมากๆเลยเพราะว่าการที่แบบว่าบางทีเราแบบโอเคเจอเพื่อนรุ่นเดียวกันหรือว่าอยู่แบบมากกว่าอย่างเงี้ยเนาะบางทีเขาจะคุยเรื่องอดีตเยอะไง เราก็อยากรู้เรื่องของปัจจุบันบ้าง <laughs> อยากจะรู้ว่าแบบตอนนี้เขาคิดอะไรกันเขาทำอะไรกันอย่างเงี้ยเพื่อที่ว่าเราจะได้อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ
พี่แอนเคยคิดไหมคะว่าเอ๊ะวันหนึ่งเนี่ยเราจะมีแฟนคลับแบบหลายรุ่นหลายสไตล์หรือแบบอะไรขนาดนี้
ไม่เคยคิดค่ะเพราะว่าสมัยแอนดังอะสมัยแอนเป็นนางเอกอย่างเงี้ยคือมันจะเขียนจดหมายมาไงหรือมันเป็นรุ่นเพจเจอร์เป็นรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
รู้รุ่นเลยนะคะพี่แอน
มันความเพจเจอร์ต้องส่งเพจไงว่าคิดถึงจังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเวลาโดนจีบโดนอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอ้โหเพจเนาะไม่มีความสุขแล้วคือแต่เดี๋ยวนี้มันไวมาก <laughs> มันเร็วมากทุกอย่างมันแบบ มันต้องปรับตัวเหมือนกันค่ะ
ค่ะแบบอย่างเด็กรุ่นใหม่กับเมื่อก่อนปัจจุบันอย่างเงี้ยพี่แอนว่ามันต่างกันเยอะไหม
ต่างกันค่ะต่างกันแต่คนที่ปรับตัวได้แล้วก็อยู่ในสังคม อยู่ในร่วมกันได้อย่างมีความสุขอันว่ามันก็เป็น ข้อดีมันเป็นประโยชน์กับตัวเราเองมากกว่าคือเราไม่ต้องติไม่ต้องบ่นไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่มีใครทำให้เราได้พอใจอีกนิดเดียวพี่จะล่วงแล้วนะเนี่ยพี่มีสติในการพูดอยู่ <laughs> ไม่มีใครที่จะทำให้เราแบบว่าสมความปรารถนาในทุกเรื่องในสิ่งที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอนคือใจเขาใจเราอ่ะแอนก็มองว่าโอเคเราก็ให้ใจเราก็ให้ใจทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะบังคับให้ทุกคนชอบเราหรือแบบเห็นด้วยกับความคิดเห็นของเราทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้แต่ก็เรื่องของเขาเขาไม่ชอบก็เรื่องของเขา <laughs> เราก็วางใจของเราให้มีความสุขชีวิตมันก็มีความสุขแล้วแอนว่า
ทิ้งท้ายกันหน่อยค่ะพี่แอนวันนี้แบบอยากบอกอะไรให้กับคนที่แบบว่ารักเราชื่นชมเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับแฟนๆที่แบบติดตามเราเพราะบางคนมาจากต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้ด้วย
ท้ายนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้แอนมาเสียงสองมีเสียงสอง <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจแอนมาตลอดนะคะแล้วก็ขอให้แบบเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันแบบนี้ตลอดไปนะคะแอนก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นเดียวกันนะคะเข้าใจว่าในปัจจุบันตอนนี้มันอาจจะมีแบบมีเรื่องมีปัญหาหรือมีอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ขอให้เรามีสติแล้วก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะคะเราก็จะประสบความสำเร็จค่ะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จมีความสุขมากๆนะคะ